สวัสดีครับปีนะครับศูนย์รถยนต์มือ2เต็นท์ UK Car ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีรถบ้านมือ2สภาพดีๆสภาพสวยๆมาอัปเดตมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้เป็น TOYOTA C-HR นะครับ 1.8 High นะครับเป็นตัวท๊อปสุดนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับใช้งาน2ระบบทั้งน้ำมันและไฟฟ้านะครับระบบไฮบริด สำหรับตัวนี้ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 85,000 กว่าโลตัวนี้ไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ เป็นรถยนต์ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าออปชั่นค่อนข้างดีนะครับออปชั่นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มองหารถมือ2สภาพสวยๆไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือจะโทรเข้ามาที่ 0898955179 นะครับติดต่อผมได้เลยปีนะครับ สำหรับตัว C-HR ตัวนี้ ทางศูนย์เขาประกันตัวแบตเตอรี่ไฮบริดให้10 ปีเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้กันยาวๆเลยนะครับตัวนี้เป็นรถปี 2017 เดี๋ยวผมพาชมรอบนอกกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูออปชั่นภายในแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับด้านหน้าของเขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ จะอยู่ที่ตรง กระจังรังผึ้งข้างล่าง 2 จุดนะครับแล้วก็จะมีอยู่ที่ กันชนนะครับ ตรงนี้ ซ้ายขวานะครับทั้งหมดจะเป็น 4 จุดนะครับตัวนี้อาจจะมีระบบ ช่วยเบรกนะครับแล้วก็ช่วยเตือนการชนอะไรต่างๆนะครับเป็นระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ถือว่าออปชั่นค่อนข้างดีนะครับ สำหรับตัวบอดี้รถตัวนี้ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับตัวสีไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับเราการันตีให้ได้เลยนะครับ ส่วนล้อก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 17 เป็น สีบรอนซ์นะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนยางก็จะเป็นยางปี 2020 ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับ มือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้ก็ให้กันสาดที่ประตู4 บานนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับสำหรับเจ้าตัว C-HR ตัวนี้ระบบเครื่องยนต์ช่วงล่างก็ค่อนข้างเกาะถนนนะครับช่วงล่าง ตัวเครื่องยนต์ค่อนข้างดีตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ น่าจะอยู่ราวๆสัก24 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าประหยัดมากทีเดียวนะครับ ส่วนด้านท้ายนี่บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัว C-HR ผมชอบตรงไฟนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบมุมแรงนะครับแล้วก็จะเป็นหลอด LED อยู่ตรงกลางนะครับมีหลอด LED ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ท้ายค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขาตัวนี้ก็จะ อะไรนะเขาเรียกคล้ายๆสปอยเลอร์ครับมันดูแล้วแบบค่อนข้างสวยมากๆนะครับ แล้วที่ตัวกันชนก็จะให้เซ็นเซอร์มา4จุดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล้องมองหลังและออปชั่นค่อนข้างแบบดีและโดดเด่นทีเดียว ตัวนี้น่าใช้มากๆครับ รถค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับด้านท้ายก็จะเป็น เบาะหลังสามารถปรับพับได้ พี่ๆท่านใดที่มีของหรือสัมภาระเยอะๆนี่วางแบบได้สะดวกสบายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรอบนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะครับอ๋อเดี๋ยวเราดูที่ห้องเครื่องยนต์ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องเครื่องยนต์นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับ เป็นระบบน้ำมันแล้วก็ไฮบริดนะครับใช้งานได้2ระบบ ถือว่าตัว เครื่องค่อนข้างสมบูรณ์นะครับใช้งานมาแล้วประมาณ 85,000 กว่าโลนะครับ สำหรับตัวเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์ใช้งานมา 85,000 กว่าโลตัวเครื่องแห้งนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ สังเกตได้ที่สีนี่คือ รอยอาร์คจากโรงงานนะครับอันนี้เป็นสีแต้มที่มาจากโรงงานนะครับ สีทุกอย่างยังอยู่แบบตำแหน่งเดิมนะครับ อย่างเงี้ยถือว่าแบบตำแหน่งเดิมตรงกันนะครับบนล่าง ตัวเครื่องยนต์ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ทางศูนย์เขารับประกันแบตเตอรี่ให้ถึง10 ปีเลยนะครับตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ ถือว่าคุ้มครับตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับตัวเครื่องยนต์ก็ค่อนข้างใหม่ สะอาด แล้วเราไปดูในส่วนของกันชนกันนะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อต ฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยแกะรอยถอดรอยไขนะครับหัวน็อตยังเหลี่ยมคมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ดีเลย ไฟหน้าก็ของเดิมจากโรงงานเลยครับไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีแตกลายงาเจ้าของเดิมใช้ค่อนข้างรักษาทีเดียวนะครับตัวนี้ ส่วนตัวแบตเตอรี่สตาร์ทนี่ก็จะเป็นเดือนวันที่8น่าจะเดือน10ปี64ปีที่แล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ก็ใช้กันยาวๆอีกปี2ปีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของออปชันและก็ภายในกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Toyota C-HR นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ออปชันให้มาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปุ่ม Push Start กุญแจเป็นแบบ Keyless Go นะครับ ภายในก็จะให้เป็นเบาะหนังมานะครับ แล้วก็ จะมีตัวดันหลังของฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็จะให้เป็นพวกกระจกไฟฟ้ามองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราดูมุมกว้างกันก่อนครับ ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ตัวเบาะผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับพับได้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันก่อนนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ ก็จะเป็นใน ครั้งแรกก็จะเป็นแบบ ในรูปแบบของไฟฟ้าก่อนนะครับ เป็น ตัวนี้วิ่งมา 85,000 กว่าโลนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะมี ออปชัน พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ Cruise Control นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะให้ตัว Navigator มานะครับ พร้อมตัวกล้องถอยด้วยนะครับ ก็จะให้แบบกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับ ออปชันค่อนข้างดีนะครับ ออปชันค่อนข้างครบ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี การเตือน เขาเรียกอะไรนะ แบบเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ ก็จะมีการเตือนแต่สามารถปิดเปิดได้นะครับ สามารถใช้งานได้ เราจะเปิดใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ แจ้งเตือนการชนนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ที่ตรงกระจกมองหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแอร์ดิจิตอลพร้อมจอนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น เบรกมือนะครับ ง่ายต่อการใช้งานนะครับ เพียงกด กดแล้วก็ดึงนะครับ ตัวนี้ Airbag ให้มาผมไม่แน่ใจนะครับ ที่ผมนับได้มันน่าจะประมาณ9ลูกนะครับ Airbag จะมีที่ ตรงนี้1นะครับ แล้วก็พวงมาลัย2แล้วก็ฝั่งผู้โดยสาร3แล้วก็ที่เสากระจกด้านหน้านะครับ คู่ก็เป็น4 5แล้วก็ที่ตัวเบาะเป็น6 7นะครับ แล้วก็ ที่เสาด้านหลังนะครับ อีก2ลูกก็จะเป็น8 9นะครับ ที่ผมนับได้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็ถึงเราไม่พับเบาะตัวนี้ก็จะมีพื้นที่ในการใช้งานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แม่แรงอะไรต่างๆ มีมาให้นะครับ ส่วนตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็ ที่แผงประตูก็จะเป็นแบบ ดีไซน์ของเขาก็ค่อนข้างสวยอยู่ครับเขาจะใช้เป็นแบบสีน้ำตาลตัดกับตัวแผงสีดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวคอนโซลก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ ให้มาแบบ two-tone นะครับ ก็ค่อนข้างสวย ภายในค่อนข้างกว้างนะครับ ตัวนี้น่าใช้ ออปชั่นหลักๆ ก็จะเป็นแบบ พวงมาลัย multifunction cruise control ระบบเตือนการชน ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ กุญแจเป็นแบบปุ่ม push start นะครับ แล้วก็เป็นแบบ ที่ประตูก็จะเป็นแบบ keyless go นะครับ เดี๋ยวเราดูมุมกว้างกันอีกทีนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนได้ไปตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ตัวรถค่อนข้างสวย ออปชั่นค่อนข้างดีและได้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับ สำหรับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่ 0898955179 นะครับ สำหรับโชว์รูมและเต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แถวต่างระดับฉิมพีนะครับ ถ้ามาจากบางบัวทองจะอยู่ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับ สำหรับการรีวิวถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ พอดีผมก็ ไม่เคยรีวิว ไม่ค่อยได้รีวิวครับ ก็เลย ถ้าผิดพลาดหรือ ต้องแก้ไขอะไรตรงไหนยังไงก็ ติชมกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะได้ แก้ไขในส่วนนั้นนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับพี่ๆทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้ ก็จะเป็น TOYOTA C-HR นะครับ 1.8 High เครื่องยนต์ Hybrid นะครับ ใช้งาน 2 ระบบ ก็เป็นรถปี 2017 ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนะครับ ตัวนี้โปรโมชั่นฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99% นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่ๆทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ หรือจะเข้าไปดู รถเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะครับ พิมพ์คำว่า UK Car รถยนต์มือ 2 คัดสภาพเพื่อคุณนะครับ หรือจะดูในวันทูคาก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า UK Car นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับ เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวผมมาอัปเดตมารีวิวให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา <coughs> เผื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาก็จะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ